ภูเขาไฟเราก็ไม่ต้องเลี้ยวกลับนะคะเราก็ตรงไปเลยเพราะแผนที่บอกว่าจะไป Lake Toya ก็ไปเส้นนี้ได้เลยค่ะเราก็ไป อ่ะ bye bye อีกทีนึงนะคะ แล้วเจอกันเมื่อไหร่ไม่รู้ เลี้ยวอะไรวะเลี้ยวซ้ายไป Hokkaido เอ็กซ์เพรส ตอนนี้ตอนนี้มันหยุดเจ๊งแสดงว่าคนข้างหน้าหรือเปล่าไม่ได้ปักป้ายกากบาทไม่ให้เข้า เกิดอะไรขึ้น แสดงว่าคนนี้ไม่มี อี ที ซี ดิ หรือยังไงไม่รู้นะคะ เว้ยมันก็ automatic เอากลับมาสู่ อีที
เออใช่แฮะ
ซี มันก็เป็นป้าย
อืม
อี ที ซี เหมือนเดิม ไปซัปโปโรกับไปโมโมรันเราไม่ไปซัปโปโรนะคะถ้าซัปโปโรคือไปกับกับกับซัปโปโรเราต้องไปโมม โมมูรันอะไรนั่นแหละค่ะ ก็ฝน ทั้งวัน มีความยาว หนึ่งพันแปดร้อย เมตร วาหิอะไรอย่างเงี้ยอืม แค่อุโมงค์เดียวนะคะมีทั้งสำหรับขาไปและขาเลนสวนกลับมาไม่ได้มีแยกสองอุโมงค์เหมือนที่ผ่านมานะคะ เจออุโมงค์อีกแล้วค่ะ อุโมงค์นี้ มีความยาวแปดร้อยห้าสิบชื่อเทนจินเทอร์นอลแปดร้อยห้าสิบเมตร เหมือนกับเราต้อง ออกจากนี้ปุ๊บเจออุโมงค์ปั๊บ อุโมงค์ปั๊บจริงมีทำการทำลายรูปปูอีกเก้าร้อยสี่สิบเมตร กังหันลม นี่คือทะเลนะคะ ว้าว เมืองดาเตะค่ะเราจะผ่านเมืองดาเตะ โอ้ ทะเล ทะเล รีวิวนี้ โอ้สะพาน โอ้ ข้างนี้โอ้ ช้าๆก็ได้นะคะ โอ้ อันนี้ไม่ถ่ายรูปเหรอคะ นี่ก็เป็นติดทะเล รถคันเล็กๆโดนตำรวจเรียกจอดข้างทาง เขาคงไม่ว่างมากับเราเพราะเราขับเร็วเหมือนกันคันร้อยยี่สิบ ตำรวจคนบอกว่าปล่อยมันไป เนื่องจากไม่สามารถจัดการมันได้กำลังจัดการคันนี้อยู่ ไม่ก็มันก็อาจจะบอกไปจับจับคันนี้ด้วยข้างหน้า Toya แล้ว โอ้ วิวค่ะ จะสูงสุดได้แค่นี้ อีกแล้วอุโมงค์นี้อาบุตะโทยาโกะ เอ็กซ์เกรน สวย ลงมาเห็นไหมคะอุโมงค์นั่นแหละค่ะ ค่าทางด่วนจากเมืองโนโบริบิสึมาที่โทยะ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เยนค่ะ ขวาค่ะที่บอกว่า ไปโทยะโคสปาก็คือโทยะโคออนเซ็นนี้ไม่เสียตังค์ ยาวร้อยเมตร มีจักรยานเข้ามาในอุโมงค์ด้วยนะคะ โอ้ไม่กลัวเลยเว้ย เลี้ยวขวานะคะ ที่เขียนว่าโทยะโคสปาเนี่ยค่ะ เห็นข้างหน้าไหมคะ เห็นน้ำไหมคะ นี่แหละค่ะ ทะเลสาบโทยะค่ะ ไฟเลี้ยวไปข้างซ้ายค่ะ ไฟเลี้ยวที่เห็นมันอยู่ข้างขวาแต่มันให้เลี้ยวซ้ายค่ะ งงมากเลยค่ะ เข้ามาจะเขียนว่าหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดอะไรนี่ค่ะเข้ามาดูนี่คือสภาพตึก ปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดเกิด eruption ของ Mount อุสุ นี่ค่ะ ทำให้อพาร์ตเมนต์อันนี้ที่อยู่ทางด้าน north west ของตีนภูเขาไฟอุสุถล่ม นี่คือภาพ หนึ่งปีหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้าเจ็ดแปดก็ถล่มเป็นสภาพแบบนี้เขาก็เลยเก็บให้ดู ว่ามันเป็นอย่างนี้ค่ะ ให้เห็น เป็น apartment building เจอทะเลสาบ ที่มีเกาะอยู่กลางน้ำ
ใหญ่มาก
อันนี้เก้าร้อยห้าสิบ spicy ของพี่ทูนเป็นโซ โซบะเอ้ย เป็นมิโซะกินแล้วเคยกินแล้วเมื่อวาน โทยะ วันนี้คืนนี้คืนที่ยี่สิบหกเราจะมาดูจุดพลุ เขาจะจุดพลุตอนสองทุ่มสี่สิบห้านาที มีเรือเล็กสองลำออกมา แต่เมื่อกี้ลูก เฮ้ยเขาลืมกดดาบอัด มัวแต่มองลืมกด เออ
ไปตาม เนี่ยนะ
这个让我想起了几个萤火虫。两个人儿，放一个肯定大。
เปลี่ยนสีได้ด้วย สีเหลืองสีทองสี แดง สีม่วง
อยู่ไหน